Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือที่ชื่อว่า 1000 Plus Little Habits of Happy Successful Relationship ของคุณ Mark and Angel Chernoff มาเลือกบท 1 บทมาเล่าให้ฟังนะครับ มาชวนคุยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าหนังสือเล่มนี้จะไม่ได้รีวิวยาวรวดเดียวเพราะว่าเนื้อหาเยอะมาก แล้วก็อยากจะหยิบมาเป็นบางครั้งบางหนนะครับ ที่มันมีบทความมันมีเรื่องราวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ วันนี้ตัวบทความก็คือชื่อภาษาอังกฤษนะ 17 Powerful Truth Every Parent Should Read ก็คือ 17 ความจริง ความจริง 17 เรื่องที่ผู้ปกครองทุกคนควรอ่านนะเรามาดูกันครับสำหรับคนที่เป็นผู้ปกครองนะมีลูกหรือมีหลานหรือลูกศิษย์ก็ยังพอไหวนะว่า 17 เรื่องนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นเรื่องที่ 1 เลย เขาบอกว่าให้เราเชื่อตัวเองนะ จริงๆเรารู้มากกว่าที่เราคิดว่าเรารู้ จริงๆมันมีต้องเรียกว่ามีผู้ปกครองบางกลุ่มแล้วกันนะบางกลุ่มที่อาจจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลย เราจะสอนลูกได้ไหมเราอาจจะมีการศึกษาน้อยกว่าลูกยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวนี้เด็กๆเก่งๆกันนะครับแต่จริงๆแล้วการสอนลูกเนี่ยมันไม่ต้องการแบบคนจบปริญญาเอก ไม่ต้องการคนที่เป็นศาสตราจารย์อะไรแบบนั้นนะครับ จริงๆแล้วใครก็สอนได้นะเราสอนเรื่องการใช้ชีวิตนะครับแล้วผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่อยากให้ลูกหวังให้ลูกได้ดีอยู่แล้ว แล้วเราก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าสังคมเป็นยังไงนะครับสอนแต่ว่าไม่ได้บังคับนะคือการสอนคือพยายามให้ลูกรับรู้แล้วก็เข้าใจในความรักที่เรามีเราอาจจะเห็นบางเรื่องไม่ตรงกันกับลูกก็ฟังเขานะครับ อันที่2เนาะที่จะเป็นความจริงที่เราควรรู้ไว้เขาบอกแบบนี้ครับว่าเขาบอกว่าการเป็นผู้ปกครองเนี่ยมันคืองานที่ยากที่สุดงานหนึ่งเลยที่เราเคยทำอันนี้ยืนยันจากประสบการณ์นะครับไม่ใช่ว่าลูกดื้อลูกอะไรหรอกผมว่าทุกคนเป็นผู้ปกครองเนี่ยมันมีความยากยากเพราะว่าเรารักเขามากไง แต่เขาบอกเหมือนในหนังสือเลยเขาบอกว่าแต่เขาจะสอนเรานะการเป็นผู้ปกครองเนี่ยเขาจะสอนเราให้ รู้จักการให้ จะเรียกว่าอะไรนะ การให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ซึ่งผมว่าใครมีลูกคงเข้าใจที่ผมพูดทั้งหมดอ่ะใครไม่มีลูกอาจจะยังไม่อินมากเท่าไหร่ซึ่งผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่ได้บอกว่าคนมีลูกดีกว่าคนไม่มีลูกอะไรไม่เกี่ยวนะครับแต่ที่ผมบอกยากเป็นงี้ผู้ปกครองเนี่ยเนื่องจากเวลาเรารักเขามากเนี่ยเราก็อยากที่จะทำให้เขามีความสุข แล้วความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยความยากมาอยู่นี้คือเด็กเนี่ยนะเขาจะมองสั้นๆเขาจะไม่ได้มองแบบ10ปีข้างหน้า20ปีข้างหน้าแต่ผู้ใหญ่เนี่ยมันผ่านมาหมดแล้วไงมันก็จะมองยาวพอมองยาวเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดคอนฟ lict ระหว่างเรากับลูกระหว่างเรากับเด็ก คือบางอย่างลูกอยากทำอย่างเงี้ย เรารู้นะว่าทำแบบเนี้ยลูกมีความสุขณเวลาปัจจุบัน แต่เนื่องจากเรารักเขามาก ถ้าเราไม่รักก็จบทำเลยอยากทำอะไรทำเลยใช่ไหมแต่พอเรารักเขามากเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมองปุ๊บเฮ้ยทำแบบนี้ถ้าเกิดต่อไปเป็นแบบนั้นต่อไปเป็นแบบนี้อีก 10 ปีจะเป็นแบบไหน คือบางทีผู้ปกครองก็คิดเยอะไปเหมือนกันบางเรื่องนะแต่บางเรื่องก็ควรคิดนะอ่ะคือก็จะบอกแบบนี้ว่าแหมมันก็เลยขัดอกขัดใจคราวนี้ขัดอกขัดใจความยากก็มีบางทีผู้ปกครองก็จะบังคับ ถ้าเด็กๆเขาก็เชื่อแหละ ถ้าวัยรุ่นเขาก็เริ่มจะไม่อยากเชื่อพอไม่อยากเชื่อเราก็บอกเขาดื้อ ซึ่งมันเกิดความคิดที่มันไม่ตรงกันนะครับ ไม่ง่ายเลยนะที่คนสองคนจะมีความคิดตรงกันแล้วเอาแบบส่วนตัวผมนะถ้าเขาคิดตรงกับเราทุกเรื่องเนี่ย มันก็น่าจะตั้ง question mark แล้วนะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความคิดของตัวเองพ่อเอาไงเอาตามพ่อแม่เอาไงเอาตามแม่ แต่ก็มันก็ไม่ถึงกับขนาดที่ว่าพ่อเอายังไงเราตรงข้ามอ่ะคือมันมีความยากตรงนี้นะครับก็อีกหลายเรื่องเลยนะครับที่จะทำให้เราแบบปวดหัว คิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นความจริงนะเราต้องยอมรับเป็นความจริงอันที่2ความจริงอันที่3ครับ เขาบอกว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลูกเราเนี่ยมันมักจะลึกเสมอ ลึกคือเราจะอินกับเรื่องนั้นมากๆเสมอไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นความโกรธไม่ว่าจะเป็น อะไรอะ ทุกเรื่องเลยความสุขทุกอย่างเลย มันจะลึก มันจะอินมาก เขาหนังสือเขาเปรียบเทียบแบบนี้นะเขาบอกว่าจริงๆหัวใจมันควรจะเต้นอยู่ ในร่างกายเราใช่ไหม แต่ใครมีลูกจะรู้เลยว่าหัวใจมันไปเต้นอยู่ข้างนอกครับข้างนอกไงป่ะหัวใจเราไปอยู่กับลูกเราครับ นี่แหละครับคือความยากแล้วบางทีเนี่ยลูกเอาสำหรับคนมีลูกเล็กๆเราจะรู้เลยลูกร้องไห้เราเจ็บอยากเจ็บแทนเขาเลยอ่ะไม่ต้องเล็กๆหรอกโตก็เป็นใช่ไหม ลูกแบบลูกเขาเจ็บอะไรสักอย่างเงี้ยเราก็แบบถ้าเราเจ็บแทนได้เราจะเจ็บเลยอ่ะ นั่นแหละหัวใจเราอยู่กับเขาแต่ว่าถ้าเราไปติดกับเขามากเกินไป ตัวเราก็ทุกข์ตัวเขาก็ทุกข์นะ ถ้าพ่อแม่ที่บอกว่าจะอินกับลูกสุดฤทธิ์ลูกจะต้องทำนู่นทำนี่ทุกอย่างเนี่ย มันก็จะทุกข์ทั้งคู่นะมันก็จะทุกข์ทั้งคู่ก็ผมว่ามันก็คล้ายๆคู่ชีวิตเหมือนกันอันนี้ผมก็ต่อยอดให้นะว่ามันต้องหาสเปซให้พอคืออย่าไปใกล้เขามากจนกระทั่งแบบว่าฉันจะต้องอยู่กับเขาถ้าเขาไม่แบบไม่สนใจฉันฉันอยู่ไม่ได้โหแบบลูกเครียดตายเลยนะถ้าเกิดเราแบบอินขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ไกลว่าเธอจะทำอะไรเรื่องของเธอฉันก็จะมีชีวิตของฉันอันนี้ก็ไกลไป ผมว่าครอบครัวเนี่ยต้องหาสเปซให้เจอว่าระดับหนึ่งระหว่างเรากับลูก ข้อ4นะเขาบอกว่าไม่มีใครที่พร้อมสมบูรณ์ 100% ในการเป็นคุณพ่อคุณแม่ในการเป็นผู้ปกครองนะครับ ใครไปอ่านหนังสือมานะ How to be a good parent จะเป็นพ่อแม่ที่ดีทำยังไงอ่านหนังสือ 20-30 เล่ม ก็ไม่มีใครที่มันจะ perfect ได้ตลอดเวลาอ่านหนังสือดีนะผมไม่ได้บอกห้ามอ่านนะครับอ่านดีแต่ว่าพออ่านเสร็จแล้วบางทีเนี่ยโหไปอ่านหนังสือทำยังไงไม่ให้โกรธลูกวันรุ่งขึ้นโกรธเลย ดุลูกเลย แล้วก็จะรู้สึกพ่อแม่นะจะรู้สึก fail โอ้ฉันไม่น่าเลยฉันว่าฉันอ่านแล้วนะ แล้วก็รู้สึกแบบ beat up ตัวเองนะว่าฉันเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี อย่าไปคิดงั้นครับธรรมดาเรื่องปกติเลยนะพ่อแม่ทุกคนนะไม่มีใครที่แบบ perfect สำหรับลูกหรอกนะครับต้องบอกแบบนั้นนะแล้วก็อย่าไปผิดหวังอะไรมากครับ โดยเฉพาะการผิดหวังตัวเอง ผิดหวังลูกอ่ะ คือเราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งครับ เราก็มีความผิดพลาด เราก็ทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีที่สุดณเวลานั้นเนาะแต่ว่าไม่ได้บอกห้ามหยุดยั้งการพัฒนาตัวเอง หรือการไปอ่านหนังสือการความพยายามเป็นพ่อแม่ที่ดี แต่อย่าไป beat up ตัวเอง หรืออย่าไปว่าตัวเองว่าโอ้ยฉันมันไม่ได้เรื่องลูกเขาเลยไม่รักฉันอะไรเงี้ยเราแก้ไขได้เสมอครับ อันที่ 5เขาบอกว่าการที่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับการขอบคุณอย่างที่เราเคยคาดหวังไว้ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติแปลว่าอย่างนี้ คือบางคนเนี่ยบอกโหฉันทำเพื่อลูกเยอะมากๆแล้วทำไมลูกไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่ฉันหวังเลยทำไมลูกไม่ได้รู้สึกแบบขอบคุณในสิ่งที่ฉันแบบอุทิศตนเลย ฉันทำเยอะมากนะ ฉันเหนื่อยมาก ฉันทำทุกอย่างนะครับ เขาบอกว่าถ้าเรามีรู้สึกแบบนั้นก็เข้าใจความรู้สึกแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่า ความรักที่เรามีให้กับลูกเราเนี่ย มันลึกมากกว่าที่ลูกเราจะเข้าใจครับ ผมไม่ได้บอกว่าลูกเรารักเราน้อยกว่าเรารักลูกเรานะมันไม่ได้เกี่ยว แต่ว่า คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเข้าใจว่าคือเรารักลูกเราในทุกมิติในทุก condition ในทุกรูปแบบ แล้วอาจจะเป็นว่าเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาด้วยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราเหมือนเราทุ่มเทไป100เราได้กลับมา10อารมณ์แบบนั้น แต่ให้เข้าใจว่าลูกเราอ่ะเขาไม่ได้รับรู้ความรู้สึกนี้เท่ากับเรา คุณพ่อคุณแม่ จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลยใครเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยว่าเราแบบโอ้โหเรามาเต็มจริงๆ ลูกเราอาจจะรู้สึกว่า อะไรเนี่ยคืออะไรมันจะเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยหรือบางทีเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเขาก็ไปติดเพื่อนติดนู่นติดนี่เต็มไปหมดเลย เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ ก็ให้เรารับรู้ไว้สำหรับคนที่เป็น คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาถึงข้อที่ 6 นะครับ เขาบอกว่าการเป็นคุณพ่อคุณแม่ การเป็นผู้ปกครองเนี่ย มันคือความคิดในแต่ละวันมันไม่ใช่ สายเลือดอย่างเดียว คือบางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือแบบ แค่ว่า ก็ลูกคลอดออกจากตัวเราก็เป็นคุณแม่แล้วก็ใช่นะ ตามนิตินัยพฤตินัยมันใช่แหละนะครับ แต่ว่ามิติของคำว่า parents มิติของคำว่าผู้ปกครองเนี่ยมันคือการที่เราได้มี conversation ได้พูดคุยกันได้ห่วงหาอาทรกัน ก็คือได้คิดถึงกันได้รู้สึกอะไรแบบนี้มากกว่า โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีต่อลูกนะครับ อ่ะมาดูอันที่ 7 ครับ ใครที่อยากให้ลูกจำเราได้ อยากให้ลูกคิดถึงเรานะ ผมหนังสือเขียนไว้ดีนะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากให้ลูกจำเราได้ในวันพรุ่งนี้เนี่ย คุณจะต้องให้เวลาลูกในวันนี้ครับ คือถ้าเราไม่ให้เวลาลูกเราวันนี้พรุ่งนี้เขาก็จำเหตุการณ์วันนี้ที่เกี่ยวกับเราไม่ได้จริงไหมถ้าวันนี้เราไม่อยู่กับเขาพรุ่งนี้เขาจะจำได้ไหมว่าเมื่อวานเราทำอะไรกับคุณพ่อหรือคุณแม่เขาก็จะจำไม่ได้ แต่ไม่ได้แปลว่าอ้าวอย่างนี้ทุกวันทุกวันเราจะต้องอยู่กับเขาไม่ใช่แต่เขาบอกยิ่งเรา ให้เวลากับเขามากเท่าไหร่มันก็เหมือนกับเอาเงินไปฝากธนาคาร ถ้าเราเงินไปฝากธนาคารนานขึ้นนานขึ้นเงินก็จะงอกเงยเหมือนกันครับเราอยากให้ลูกนึกถึงเราจำเราได้เราก็ให้เวลากับลูกเรามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าเราให้เวลากับลูกเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น ลูกเราก็จะจำเราได้มากขึ้นแค่นั้นเองครับถ้าใครไม่มีเวลาผมเข้าใจแต่เขาพยายามโทรศัพท์ก็ได้อะไรก็ได้ลองดูซึ่งบางคนก็บอกก็โทรไปแล้วไม่อยากคุยก็เข้าใจอีกแต่เราพยายามแล้วนะถ้าพยายามแล้วไม่มีปัญหา แต่หลายคนเนี่ยคือมองข้ามมันไปแล้วก็พอเราอายุแก่ๆเข้าเกษียณโอ้โหลูกไม่เห็นสนใจเราเลยเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้ deposit หรือไม่ได้ฝากเวลาไว้กับลูกไง แล้วตอนหลังเราอยากที่จะลูกให้แบบมีดอกผลออกมามันยากนะไม่ได้ฝากเงินไว้ธนาคารแล้ววันนึงไปเบิกเงินธนาคารบอกทำไมเงินมีน้อย มันก็น้อยเลยครับเพราะเราไม่ได้ฝากมันเข้าไปไง ข้อที่8นะเขาบอกว่าถ้าเราให้เวลาที่จะแบบเปิดใจแล้วก็เปิดรับฟังเนี่ย แล้วได้รับฟังจริงๆเนี่ยนะ ฟังแบบไม่ใช่แค่ฟังเพื่อจะตอบโต้นะฟังจริงจังเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าแบบเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยครับ โดยเฉพาะ การฟังลูก อันนี้ผมว่าทักษะ ต้องฝึกเลยนะครับเพราะว่าผมว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆครั้งเนี่ยเราได้ยินลูกพูดเนี่ยเราไม่ได้ฟังจริงจัง เรา judge เราพยายามตัดสินที่พูดแบบนี้แสดงว่าเป็นคนแบบนี้ที่พูดแบบนี้แปลว่าจุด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  เขาเข้าใจครับบางทีมันก็เป็นแบบนั้นแต่ฟังเขาก่อนฟังเยอะๆเลยแล้วเรียนรู้ให้เข้าใจเขามากที่สุดบางทีเราอาจจะรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้เลยก็ได้นะครับ มาดูข้อถัดไปครับ ข้อ9นะครับ เขาบอกว่าลูกเราเนี่ยมันเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ชีวิตได้มอบให้เรานะครับ แต่ว่าของขวัญนนี้คือมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่หนักที่สุด ที่เราจะได้รับนะอันนี้ผม เห็นด้วย 100% เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ชีวิตมอบให้ผมจริงๆแล้วก็เป็นความรับผิดชอบที่เยอะที่สุดจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เวลากับมันนะครับก็คือให้เวลากับลูกนั่นแหละให้เวลาทำอะไร เขาบอกว่าให้เวลาในการสอนลูกเราให้เชื่อในตัวเอง ว่า เขาเป็นคนที่ดีได้ เขาเป็นคนที่เขาควรจะมีความเชื่อคำว่าคนมีความที่ดีก็คือคนที่รู้จักรับฟัง คนที่สามารถเชื่อถือได้ เขาบอกว่าสุดท้ายเวลาเราแก่เนี่ยนะ มันจะไม่มีอะไรที่เราทำแล้วมันจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ละ คือสอนลูกให้เป็นคนดีอ่ะพูดง่ายๆ คนดีเราก็ต้องให้ value เขาเท่านั้นเอง แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะเราจะกล้าปล่อยมือจากลูกเรา เพราะว่าเราได้สอนเขาเป็นอย่างดีแล้ว ผมอันนี้ผมต่อยอดให้นะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่หวังว่าจะ control ลูกไปตลอดเนี่ยยากนะครับ เราไม่สามารถ control เขาได้ตลอด แล้วผมเห็นมาเยอะเลยนะครับ คุณประเภทที่แบบ control โอ้โหแบบ เกาะติดทุกสถานการณ์น่ะเอาแบบเนี้ยสุดท้ายเนี่ย หลายคนเนี่ยเขาก็พยายามจะแหกกฎแหกกรงแล้วก็ไปเชื่อเพื่อนไปหลงผิดไปอะไรเยอะมากนะครับ ทั้งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามพยายามมอนิเตอร์แต่ไม่ได้ฟังเขาไม่ได้เข้าใจเขานะครับ สอนให้เขาเป็นคนดี ให้ความรักเขาเยอะๆนะครับ แล้วเขารักดีเองนะครับ อ่ะมาถึงข้อที่ 10 นะครับ เวลาเราสอนอะไรลูกเนี่ยเขาบอกว่า walk the talk walk the talk ก็คือเราต้องทำในสิ่งที่เราสอน นะ คือลองนึกภาพนะ ถ้าลูกเราเนี่ยฟังเรา แต่ว่า เราเห็นเราทำอีกแบบหนึ่งสอนแบบหนึ่งทำแบบหนึ่ง สอนลูกว่าอย่าสูบบุหรี่นะลูกแต่พ่อสูบทุกวันเลย มันไม่ work นะ แล้วอันที่จะยิ่งใหญ่กว่าการสอนเนี่ยคือการปฏิบัติให้เขาเห็น ระหว่างพูดว่าลูกอย่าสูบนะลูกกับพ่อไม่สูบเนี่ยผมเชื่อนะว่าพ่อไม่สูบเนี่ย มีโอกาสทำให้ลูกไม่สูบมากกว่า การพูดเฉยๆว่าเอ้ยลูกอย่าสูบนะลูกอย่าสูบนะเขาอาจจะแอบไปสูบก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ได้ห้ามสอนลูกนะครับ สอนได้ แต่ปฏิบัติเนี่ยสำคัญกว่าสอน ลูกอย่าโกงนะลูกแต่พ่อโกง ยากนะ ลูกเขาก็รู้เอองั้นโกงก็ได้พ่อยังทำเลยใช่ปะ ดีที่สุดคือพ่อไม่เคยโกง ผมไม่ได้บอกว่าพ่อที่ไม่เคยสูบบุหรี่ลูกจะไม่สูบนะก็มีแต่โอกาสมันจะน้อยกว่าการที่พ่อสูบบุหรี่ ลูกมีโอกาสสูบมากกว่า คือมันไม่ได้เป็นขาวกับดำว่า ถ้าพ่อไม่สูบลูกต้องไม่สูบ ถ้าพ่อไม่โกงลูกจะไม่โกงเสมอ มันไม่ได้ exactly 100%ใช่ เรากำลังพูดถึง possibility อยู่ว่า ถ้าพ่อโกงโอกาสลูกจะโกงมันสูง ถ้าพ่อสูบโอกาสลูกจะสูบจะสูง แต่ถ้าพ่อไม่สูบพ่อไม่โกงโอกาสมันก็ลดลง มันไม่เหลือศูนย์แต่มันลดลงนะครับ มาดูอันที่ 11 ครับ เขาบอกว่าลูกๆเราเนี่ยอยากให้เรารักเขาในรูปแบบที่เขาเป็น ไม่ใช่ใช้เวลาตลอดเวลาในการที่จะ แก้ไขเขา อันนี้เป็นความยากของพ่อแม่ แต่มันเป็น truth มันเป็นความรู้สึกของลูกผมเข้าใจ คือบางทีเนี่ยแบบพ่อแม่หวังดีใช้คำว่าหวังดีนี่แหละ ไม่อยากให้ลูกทำ1 2 3 4 5 แล้วมันเป็นความหวังดีที่หวังดีจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แกล้งนะ มันไม่ดีไง ถ้าปล่อยให้เขาทำแล้วลูกไม่มีประสบการณ์ลูกไม่รู้หรอกนู่นนี่นั่น ทำได้นะครับ ไม่มีใครที่ไหนบอกว่าพ่อแม่ห้ามสอนลูกนะครับ สอนได้ แต่ถ้า spend all the time to fix them ก็คือ จะแบบ โอ้โห ตั้งแต่เปิดเช้ามาเลยลูก อันนี้ไม่เหมาะ อันนั้นไม่ได้ อันนี้เป็นห่วงนะเนี่ยที่บอกเนี่ย มี list ทั้งหมด 30-40 list ทุกวันเขาจะต้องทำอะไรที่แบบก้าวขวาก้าวซ้าย พ่อแม่จะประกบตลอด เพื่อความยิ่งใหญ่ของลูก เขาไม่ใช่มนุษย์ที่มีความสุขแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารักในสิ่งที่เขาเป็น เขาอาจจะเป็นอะไรที่เราขัดใจก็ได้นะ แต่ว่ารักในสิ่งที่เขาเป็นดีกว่านะครับ ข้อที่ 12 นะครับ เขาบอกว่า เวลาจะสอนลูกเนี่ยให้สอนลูก how to think not what to think โอ้ชอบ ให้สอนลูกวิธีในการคิดมากกว่าคุณคิดจะต้องคิดยังไง ต่างกันนะ เราสอนหลักการ logic ในการคิดว่าเอาวิธีตัดสินใจนะลูก เวลาตัดสินใจแล้วตัวเองต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นต้องไม่เดือดร้อน อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ ดีกว่าจะไปตัดสินใจให้เขาว่า อันนี้ต้องเลือก A อันนี้ต้องเลือก B อันนี้ต้องเลือก C อย่างนี้ D dog คือคุณตัดสินใจเขาเขาจะไม่โต แล้วเขาไม่รู้ด้วยว่าพ่อใช้เวลาใช้อะไรตัดสิน แล้วบางทีเขาก็ไม่เห็นด้วยทำไมพ่อเลือก A หนูจะเลือก B อ่ะไม่เอาอ่ะไม่อยากทำอ่ะแต่ถ้าเราบังคับก็ทำก็ได้วะแต่ถ้าเกิดพ่อไม่รู้ฉันเลือก B ดีกว่า อย่างนี้เขาถูก force เขาถูกบังคับ what to think แต่เขาไม่รู้ว่า how to think ถ้าเราสอนหลักการไป เขาทำตามหลักการนั้น เขาจะตัดสินใจอย่างที่เราอยากให้เขาตัดสินใจอะครับ อ่ะมาถึงข้อที่ 13 ก็บอกว่าสุดท้ายนะ พ่อแม่สอนลูกได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นตัวอย่างให้ลูกดูนะครับ แล้วก็พ่อแม่สามารถที่จะพยายามปรับให้ลูกอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องได้ แต่สุดๆจริงๆ มันอยู่ที่ตัวเขาครับ ไม่ว่าเขาจะยังไงก็ตามเราทำดีที่สุดนะ แต่ว่า สุดท้ายเขาต้องเป็นคนดำเนินชีวิตครับเขาไม่ใช่โคลนนิ่งของเรา เขาไม่ใช่หุ่นยนต์ที่เราจะมาบังคับเดินซ้ายขวานะ ก็บางทีก็อย่างที่ผมบอกความยากของการเป็นคุณพ่อคุณแม่คือ มันก็อาจจะไม่ถูกใจเราอะ ถ้าเป็นเราเราจะไม่ ก็ใช่ไงถ้าเป็นเราก็ไม่ใช่เราไงเขาไม่ใช่ก๊อปปี้ของเราไงนะครับ มาถึงข้อที่ 14 นะครับ เขาบอกว่า โอ้โหเป็นคำพูดที่แบบ <laughs> อาจจะตรงใจนะ คือตรงใจกับผู้ปกครองหลายคนนะ ถ้าคุณไม่เคยโดนลูกเกลียดเลยอะ่ะ ไม่ได้เกลียดตลอดเวลานะ เกลียดเป็นระยะเวลาแบบเกลียดพ่อเกลียดแม่อะไรแบบนี้เขาบอกว่าถ้าคุณไม่เคยเลยนะ ไม่เคยเลยเนี่ย แปลว่าคุณยังไม่เป็น you have never truly been a parent แปลว่าคุณยังไม่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรอก ถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณต้องมี moment บาง moment ที่ลูกเกลียด เอ้ยบางคนบอกไม่จริง ลูกไม่เคยเกลียดเรา เขาเกลียดแต่คุณไม่รู้มากกว่าปะ เออผมเชื่อแบบนั้นนะ มันต้องมี moment บาง moment แหละที่เขาโกรธเขาหงุดหงิด แต่ว่าบางคนพูดออกมา เกลียดพ่อเกลียดแม่ บางคนไม่พูดคนเงียบค่ะได้ค่ะโอเคค่ะดีค่ะ แต่เขาร้องไห้เขาเกลียดเราอาจจะไม่เห็นเราก็ได้นะ ก็ยกเว้นว่าคนที่แบบ ไม่เคยอยู่กับลูกเลยเขาอาจจะไม่รู้สึกเกลียดเลยก็ เหรอไม่ก็คือไม่เป็น truly apparent อะถ้าเชื่อดิพ่อแม่ต้องเข้าไปยุ่งกับลูกอะยุ่งจนเขาเกลียดมันจะมีบางโมเมนต์นะ ข้อที่ 15 นะ เขาบอกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เราจะปกป้องลูกเราไม่ให้ผิดหวังในชีวิต เขาบอกว่ามันจะต้องมีบางอย่างที่ลูกเราเนี่ยจะต้องสามารถ เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้คือทุกอย่างให้ลูกสมหวังทุกอย่างไม่ได้หรอกมันจะต้องมีบางอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วลูกเราก็จะผิดหวังและนั่นคือบทเรียนชั้นดี กับชีวิตของลูกเราด้วยนะเราปกป้องไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปรู้สึกว่าโอ้ยเป็นความผิดของเรานะทำให้ลูกผิดหวังเขาจะอาจจะไม่ได้ผิดหวังจากตัวเรานะผิดหวังจากเพื่อนผิดหวังจากแฟนจากใครต่อใครเต็มไปหมด เขาบอกว่าอีกข้อหนึ่งนะข้อที่16ละนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำให้ลูกคุณได้เพื่อจะทำให้เขาเติบโตนะก็คือการปล่อยวางครับ ลองให้เขาทำอะไรด้วยตัวเขาเอง ลองให้เขาเข้มแข็งและมีความรับผิดชอบด้วยตัวเขาเอง ลองปล่อยให้เขามีอิสระในการทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวของเขาเอง ลองปล่อยให้เขาเดินทางเองขึ้นรถเอง หรือเรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเขาเอง หรือลองปล่อยให้เขา เชื่อ ในตัวของเขาแล้วก็สามารถทำอะไรด้วยตัวของเขาเอง พูดง่ายนะผมบอกได้เลยไม่ง่ายในชีวิตจริงอันนี้ส่วนตัวผมนะว่าไม่ง่าย เพราะอย่างนี้ผมเล่าให้ฟังโดยเฉพาะคนที่มีลูกวัยรุ่นเพราะตอนนี้ผมมีลูกวัยรุ่นนะผมเข้าใจเลยนะ คือตอนเด็กๆอ่ะเรา protect เขาเกือบทุกเรื่องเอางี้เอาเรื่องการเดินทางก็ได้ เราไปรับไปส่งอยู่แล้วเด็กอนุบาลใครใช้กับรถเมล์เองอ่ะมันไม่มีทางอยู่แล้วใช่ไหม แต่วันหนึ่งอ่ะเขาโตขึ้นเขาไม่ใช่เด็กอนุบาลแล้วอะแต่ตัวเราอ่ะเราชินกับการมีลูกที่เหมือนเป็นเด็กอนุบาลอยู่อ่ะ วันหนึ่งเขาบอกเขาอยากจะเดินทาง กับเพื่อนเงี้ย เราแบบเมิดหรอคืออันตรายหรือเปล่าลูกอะไรเงี้ย ก็ใช่มันก็คงอันตรายกว่าเดินทางกับเราแหละใช่ แต่เราคิดว่าเราจะใช้ชีวิตแบบนั้นจริงเหรอครับที่เราจะต้องรับส่งเขาจนกระทั่ง แบบเขาไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวเองอะ่ะ คือมันความยากไง แต่พ่อแม่ต้องปรับนะสุดท้ายเขาต้องมีชีวิตของเขาเองนะครับ ข้อสุดท้ายนะ ข้อที่ 17 เขาบอกแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ปกครองที่ดีขนาดไหนนะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ปกครองที่ดี สุดท้ายอ่ะลูกต้องไปจากเรา สุดท้ายเนี่ยเขาจะต้องมีชีวิตของเขาเอง เขาบอกว่ามันก็ดูแปลกนะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ทำได้ดีทุกเรื่องเลยนะทำแบบทุกอย่างแบบเลี้ยงลูกดีทุกอย่างเนี่ยเขาบอกว่า ยิ่งคุณทำหน้าที่ได้ดีเท่าไหร่อ่ะ ลูกเรายิ่งไม่ต้องการเรามากเท่านั้น มันเป็นอะไรที่ ironic แต่ว่ามันจริง เพราะว่า ironic แปลว่ามันดูย้อนแย้งนะ คือถ้าเราทำได้ดีเขาน่าจะอยากอยู่กับเราอะไรอย่างนี้ป่ะ แต่ไม่ครับ ถ้าเราทำหน้าที่เราได้ดีเนี่ยเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ เขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถตัดสินใจอะไรด้วยตัวของเขาเองได้ โดยที่ไม่ต้องกลับมาถามว่าพ่อทำไงดีแม่ทำไงดี พอยคือเราอะทำใจได้หรือเปล่า เราเคยเป็นพ่อแม่ที่ ลูกต้องวิ่งมาหาเวลาเขาเจ็บ แต่วันนึงเนี่ยเราสอนเขาดีมากอะจนกระทั่งเขารู้วิธีการป้องกันให้ตัวเองไม่เจ็บ เขาก็ย่อมไม่วิ่งมาหาเราจริงไหมครับ หรือแม้กระทั่งเขาเจ็บ เขาสามารถจะรักษาเยียวยาจิตใจเขาได้ด้วยตัวเอง เขาก็ย่อมยิ่งไม่ต้องวิ่งมาหาเราจริงไหมครับ ก็ย้อนแย้งเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คงติดกับการที่ลูกวิ่งเข้ามาหาว่าพ่อช่วยหน่อยแม่ช่วยหน่อยเนาะ มันเป็นความสุขใจของพวกเราชาวคุณพ่อคุณแม่ถูกไหม แต่ว่ามันคือ truth นะ โหวันนี้ 17 เรื่องนะครับสำหรับคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ลองไปฟังดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเค แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.